สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมณะ สวนศรีประธานชมรมผู้สูงอายุ ตำบลจำปาหล่อ จะขอกล่าวความเป็นมาของเพลงรำวงจำปาหล่อ ซึ่งเริ่มจากความเห็นของคณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุตำบลจำปาหล่อ อยากมีเอกลักษณ์ของตำบล จึงมีแนวคิดอยากทำเพลงรำวง ที่เป็นเพลงประจำตำบล บอกถึงเอกลักษณ์ของตำบลจำปาหล่อ เพื่อใช้ในกิจกรรมของชมรมผู้สูงอายุ จึงได้แต่งเนื้อเพลงที่บรรยายถึงประวัติของหมู่บ้าน สถานที่ต่างๆ และประเพณีที่สำคัญ ทำให้คนที่ได้ฟังเพลงมีความสนุกสนาน และอยากมาเที่ยวตำบลจำปาหล่อ อีกทั้งได้รู้จักตำบลจำปาหล่อมากขึ้นด้วย ผู้แสดงทุกท่านคือสมาชิกของชมรมผู้สูงอายุตำบลจำปาหล่อจำนวน สิบเอ็ด คน เชิญรับชมค่ะ
รำวงรำวงกันหนอชาวจำปาหล่อมารำวงกัน รำวงสนุกสุขสันต์ รำวงเชื่อมความสัมพันธ์มารำวงกันให้มันสุขใจมารำวงกันให้มันสุขใจ จำปาหล่อรักสามัคคีผูกพันไมตรีน้องพี่รักใคร บ้านระดำก็รำถูกใจ บ้านบัวทูนไม่เป็นรองใครจำปาหล่อสดใสถูกใจเฮฮาคนตะทองอย่าช้าเชิญมารำวง จำปาหล่อมีประเพณีสงกรานต์ทุกปีมีงานบุญใหญ่ แห่ผ้ากงพระรวมใจ กิจกรรมผู้สูงอายุดังไกลเป็นขวัญใจจำปาหล่อเรานี้ขอเชิญน้องพี่ออกมารำวง รำวงให้ใจเบิกบานสนุกสนานช่วยกันเสริมส่งชีวิตมีขึ้นมีลงสุขใจเมื่อได้รำวงอย่ามัวยืนงงมารำวงกันรำกันให้มันสนั่นเวทีรำวงรำวงกันหนอชาวจำปาหล่ออย่ามัวรอรีเชิญมามารำน้องพี่ รำวงจำปาหล่อเราดีเพลิดเพลินชีวีสุขีรื่นรมไม่เศร้าโศกตรมสุขสมอุรา รำวงรำวงกันหนอชาวจำปาหล่อมารำวงกัน รำวงสนุกสุขสันต์ รำวงเชื่อมความสัมพันธ์มารำวงกันให้มันสุขใจ มารำวงกันให้มันสุขใจ จำปาหล่อรักสามัคคีผูกพันไมตรีน้องพี่รักใคร บ้านระดำก็รำถูกใจ บ้านหัวรูนไม่เป็นรองใครจำปาหล่อสดใสสุขใจเฮฮาความตาทองอย่าช้าเชิญมารำวง
ชมรมผู้สูงอายุตำบลจำปาหล่อมีความภูมิใจในการแสดงชุดนี้ ถ้าท่านชื่นชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ